ที่ไหน ลงไปเนี่ยยายลง ว่าคนนั่น นั่นทำงานอยู่ร้านกาแฟ แล้วใครโยนกิ่งไม้ใส่หัวยาย กิ่งนั่งยายร่วงลงมาอยู่ข้างหลังอ่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันยายแก้วค่ะ มาจากสะพานเหล็กปีละกาค่ะ อยู่กับเฮียชิวไร้เทียมทาน ชิวไร้เทียมทาน อยู่ตั้งแต่อายุ 14-15 นะยายอยู่ตั้งแต่อายุ 14-15 อยู่กับเฮียชิว 28 ปี เป็นลูกมือเขาเลย เขาบอกว่าจะเอาสูตรเฮียไหมเอา เดินตามเฮียไปเลือกเนื้อเนี่ยเดินตามไป เฮียเขาเทให้100เต็มๆ เฮียเขาเสียชีวิตยายแก้วก็เลยมาเปิดเองค่ะ มาเปิดที่นี่ค่ะเฮียแก้วไร้เทียมทาน ไร้เทียมทานราชวัตร เนื้อนี้เรียกเนื้อโคขุน มันจะมีวัวแก่วัวอ่อน ถ้าวัวอ่อนเนี่ยมันจะขาวๆ ต้ม มันจะนุ่มไวหอมนะ อร่อย แล้วก็มีเอ็นแก้วมีไส้อ่อน แล้วก็มีเนื้อสันใน สันในจะอยู่ตรงนี้ ตัวหนึ่งมี2เส้น เนื้อสันในเนี่ยเราก็เลาะเศษออกให้หมด เอาแต่ที่เขาไปทำสเต็กอะเส้นเท่านี้ เส้นประมาณเท่านี้เราก็มาหั่นเป็นแว่นๆเนื้อน่องกรอบ มันจะมีขาหลังที่มีเอ็นกรอบขาวๆเนาะ มีลิ้น มีเอ็น มีตับหัวใจ เนื้อสด เนื้อกิว เนื้อกรอบ ลูกชิ้น มีผ้าขี้ริ้ว ผ้าขี้ริ้วของยายนี่จะสีดำ ไม่สีขาว เขาไม่ได้ฟอกเอาสีธรรมชาตินี่แหละเขาไปฟอกเราก็ไม่เอา เอามาต้มแล้วน้ำแกงจะเปียก น้ำแกงจะมีรสไง ก็เลยไม่เอา ของเราคัด เราซื้อมาแพง โกเบนี้เป็นเนื้อติดที่ซี่โครง ต้องเอาแผ่นหน้าแผ่นหลังออกแล้วเอาแผ่นกลาง ตรงนี้ซาจังเขาเรียกสามชั้น สามชั้นจะมีเนื้ออยู่ข้างใน มีมันอยู่ข้างนอก เพียนี้จะเป็นเอ็นอยู่ข้างนอก เนื้ออยู่ข้างใน ต้มตี 3ใช้ต้มธรรมชาตินะ ไม่ได้ใช้อะไรที่เปื่อยเลย เนี่ยเปื่อยตอนเนี้ย เปื่อยเราก็เกี่ยวออก เกี่ยวเอามากองไว้ในหม้อไม่โชว์ เวลาคนจะกินแล้วก็สับทีละถ้วย มันจะหอม หอมติดจมูก น้ำซุปนี่ไม่ต้องใส่ยาจีนเยอะใส่นิดเดียวให้น้ำซุปนี่หอมไม่ต้องปรุงชิมเนี่ยติดลิ้นหวานหอมน้ำซุปสีอ่อนๆไม่ดำไม่ดำเหมือนพะโล้ไม่ให้มีกลิ่นพะโล้เลยให้มีรสเนื้อแตะลิ้นรสเนื้อนี่หอมอยู่ในลิ้นหอมติดลิ้นเลยในนั้นไม่ใส่อะไรเลยยายจะไม่ต้มไม่ปรุงไม่อะไรเลย เอามาปรุงตรงนี้เนี่ยจะมาใส่แม็กกี้กับซีอิ๊วขาวใส่ซีอิ๊วขาวกับชัดแม็กกี้อร่อยส่วนนี้ของเตียเฮียก็คือพ่อของเฮียพ่อของเฮียชิวไร้เทียมทานลูกค้ากินอุ้ยทำไมก๋วยเตี๋ยวอร่อยจังเลยพรุ่งนี้มาอีก มีไส้ S ไส้ M แต่ว่าถ้าธรรมดามันเป็นเนื้อที่ไม่ใช่โกเบเนาะเป็นเนื้อเปื่อยที่ชิ้นไม่ใหญ่80 บาท80 บาทมีสดเปื่อยชิ้นหรือเปื่อยอย่างเดียวหรือสดอย่างเดียวหรือลูกชิ้นล้วนถ้าโกเบนี่สตาร์ท120คือไซส์ S ไซส์ S นี่120ไซส์ M 150 8 โมงเช้าค่ะปิดบ่าย 2 โมงวันหยุดนี่คือเราหยุดตามราชการแล้วก็หยุดทุกวันอาทิตย์ อันนี้เหรอคะถนนพระราม 5ค่ะราชวัตรค่ะเขตดุสิตสี่แยกราชวัตรถ้ามาจากกรมสรรพสามิตสี่แยกแรกเลี้ยวซ้ายอยู่ห้องที่ 5ปักหมุดจ้ะปักหมุดไร้เทียมทานราชวัตร